สนับสนุนโดย airasia.com
คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บ ฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันผิดที่ฉันเอง
เอาละค่ะ แล้วเราก็กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดให้ชมไปนั้นเป็นบางส่วนบางตอนเท่านั้นใช่ไหมคะจากมิวสิกวิดีโอเพลงที่ชื่อว่าคนไม่ดีต้องมีสักคนนะคะ
ค่ะ ต้องมีสักคน
จากสามสาวลาซิสต้านั่นเองนะคะพวกเธอบอกว่ามารวมตัวกันต้องใช้เวลาเนาะ1 ปีเลยทีเดียวนะคะ คือถ้าเกิดว่าเกิน 1 ปีนี่ก็กะจะยุบแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่า
ตอนแรกก็มีคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ
ทำไมมันนานอย่างนี้เนาะไม่มีท้อ
ใช่ แต่ก็แบบ
ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ถามว่าเพราะอยู่ด้วยกัน3คนค่ะ ที่ตั้งชื่อว่า
ค่ะ
La Sista ไม่ได้ตั้งเล่นๆ
อ๋
อืม
คำว่
อ
ไม่ได้มากับอีกานะ
าสิ
อ๋
คะ
ไม่ได้เป็นเพราะว่าเป็นผู้หญิง
อหนูระวังระวังระวังฟัน
ระวังฟัน <laughs> แอน
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ก้อยเดี๋ยวเราคุยกัน
มันล่วงมามันล่วงมาเอาละ ตายตายตายขอโทษขอโทษพี่บอยฝากไว้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องคุยอ๋อ
พี่บอย
อ๋อพี่
อ๋อ
ฝากไว้ใช่ไหม
บอยฝากไว้บอกให้พี่ดูแลให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อต่อ
อ่า
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูพาน้องไปดัดฟันขอโทษด้วยจริงๆ
ต่อต่อต่อ อ๋อไม่ สวยแล้ว
หนูเป็นแบบนี้แต่หนูไม่ทำร้ายใครนะคะ
หนูแรงกว่าพี่
ใช่ค่ะเอาเฉาะเลย
ต่อ อ่ะต่อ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 
ค่ะก็บอกว่าอย่างชื่อคำว่า
อืมอืม
ละ
Sister ต้องบอกก่อนว่าชื่อวงเนี่ยก็ตั้งมาตั้งหลายชื่อนะคะค่ะ
ใช่เปลี่ยนตอนแรกเป็นอะไรนะ
อ๋อ
A Kappa Sister Soul Girls
โซเกิ
อ๋อ
ล
อะไรอย่าง
ค่ะ
อาคาเปซิสตา
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
แบบอะไรวุ่นวายมาก
แต่คำว่า Sister ตรงนี้มันมาด้วยความหมายค่ะต้องใช้ว่า1 ปีของเราไม่ได้แค่ว่า
อืม
จะทำเพลงนะแต่ก่อนหน้านั้นเราทำโชว์มาด้วยกันหาตัวตนมีทั้งท้อบ้างมีถอยบ้าง
อืม
เริ่มคิดไม่ออกว่าวงจะไปทางไหนเรา
อืม
ใช
มีมาตลอ่ด
ค่ะค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เรายังอยู่คือความสัมพันธ์แบบพี่น้องค่ะ
อืม อ๋อมันก็เลยผูกเราไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราเลยตั้งชื่อวงนี้
ให้รู้สึกว่าแบบ
ชื่อก็เลย
ขึ้นมา
เหนียวแน่น
มาจากแล้วทำไมเราจะต้องไปหาแบบชื่อทางอื่นด้วยทั้งที่แบบมันมีอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า ค่ะแล้วก็เลย
เอานี้เลยชื่อนี้เลย
ตกลงเป็นชื่อนี้เลยนะคะเอาล่ะอย่างมิวสิกวิดีโอที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องบอกว่ามีเสน่ห์เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าคือ มันทอดอารมณ์ไปเหมาะเจาะกับเพลงได้ทีเดียวอันนี้ไปยกกองไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงกันคะ
อืม อ๋อที่สยาม
อ๋อสยามค่ะ
สยามอ๋อแล้วคือการดำเนินเรื่องอะไรยังไงบ้างมีเค้าโครงยังไง
ค่ะ
ก็จะมีเส้นเรื่องของทางพี่เพชรอะค่ะพี่เพชรแมวมาดีนะคะ
ที่เราวางกันไว้อืม ค่ะ ค่ะ
ก็พี่เพชรเนี่ยก็ ค่ะ
ค่ะ
พี่เพชรเนี่ยก็จะเป็นนางเอก MV ที่ในเรื่องก็เป็นผู้หญิงที่ต้องแบบทนทรมานกับความรักอะนะคะ
ค่ะ
ใช่
และตอนสุดท้ายเห็นมีปืนมีอะไรนี่ก็คือจริงๆเราต้องการสะท้อนถึงการที่ตนเองเนี่ยเห็นความทรมานของตัวเองและตัดสินใจจะออกมา
อืม ค่ะ อ
เหมือนตัวเองเตือืนตัวเองว่าแบบอย่าอยู่ตรงนี้
ม
อย่าอยู่ตรงนั้นเลยมันทรมาน
เลย ออก
เออ
ออกมาเหอะแล้วก็ยิงตัวเองเป็น
มาจากตรงนั้นเถอะอะไรเงี้ย
symbolic ว่า
อืม
ขอบอกเลิกเพื่อที่จะออกมาจาก
อ๋อ
เหตุการณ์อันแบบทรมานนี้
เพราะว่าคนส่วนใหญ่สมัยเนี้ยค่ะคือจะแบบไม่กล้าที่จะบอกเลิกเพราะกลัวเป็นคนไม่ดีนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เราต้องแบบยืนด้วยได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วย
ด้วยตัว
ตัวเรา
ลำแข้งของ
เอง
เอง
ตัวเองใช่
ใช่
แต่ยืนนานไปก็ไม่ดีนะคะ
ใช่
<laughs> ยืนถึง40อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่แต่ถ้ามันทรมาน
ฉันจะ ยืนนานไปหน่อย
<laughs> เราก็อยากบอกค่ะว่าแบบเผื่อใครที่ทรมานกับความรักจังเลยแล้วไม่กล้า
อ๋อ
บางทีผู้หญิงก็ต้องกล้าตัดสินใจและเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเองบ้าง
อืมอัน
ใช่
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงทุกคนเลยที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้
นี้จริงจริงจริง
ค่ะ
ค่ะบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าต้องยอม
ค่ะ
อืม
นะคะในบางอย่างบ้างอะไรแบบนี้เนาะพี่มองตั้งนานแล้วไม่เห็นหนู3คนเลยอะเรามีเบื้องหลังด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
ปีค่ะ
เดี๋ยวเราเพย์เบื้องหลังมาดูกันดีกว่านะคะเห็นพระเอกกับนางเอกเราอยากเห็นน้องแอนอะ
เฮ้ย
ว่ามีพี่บอยมานั่งเชียร์หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ไอ้
ไอ้
<laughs> นี่เป็นเบื้องหลังแล้วนะคะอันนี้ก็ยังเป็นพระเอกนางเอกอยู่
หมายถึงเห็นข้างหลังใช่ไหม
เลยใช่
เห็นข้างหลังน้องทั้ง 3 คนเลย
เห็นข้างหลังของพระเอกนางเอก
เป็นเบื้องหลังของพี่เขาแทน
อ๋ออันนี้เป็นช็อตแหละอ๋อที่ถือปืนออกมาใช่
ใช่คือคนจะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
งงว่าเอ๊ะมันเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นตัวเองมองตัวเองแล้วทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่คือตัวเขาเอง
อืมค่ะก็ต้องจัดการต้องทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะจะว่าไปแล้วสำหรับเพลงนี้นะคะต้องการจะสื่อไม่เฉพาะแต่ผู้หญิงอยาก
ใช่ ค่ะ
ทุกเพศทุกวัย
จะให้ทุกๆ
ทุกเพศ
เลย
คนเลย
ทุกวัยใช่
ทุกคนเลย
ที่ชัดเจนที่สุดอยากจะให้เขารู้สึกลุกขึ้นมา
อืม
แล้วก็
ต้องการให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ
ใช่ นี่คือ
ค่ะ
สำคัญที่สุด
ที่สำคัญที่สุดทุกวันนี้เราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองให้ได้แล้วค่ะ
อืม ค่ะจริงๆแล้วให้ได้แล้วค่ะ
เตือนตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
จริงจัง จริงจังมาก
<laughs> น้องจะร้องไห้แล้วอ่ะ
จริงว่ามีความหลังมีความในป่ะ
หนูไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ไม่มีความหลัง
เฮ้ยหนูจะร้องไห้ด้วยจริงด้วยเกิดขึ้นอ๋อ
แต่คนนี้
คะ
เหรอ
มีความหลังกับเพลงนี้เป็นอย่างมาก
แล้วหนูจะร้องไห้ทำไมชีวิตเขา
<laughs>
อินด้วยเขาบอกว่าชีวิตเขา
เป็นพี่เป็นน้องกันไงคะ
อ๋อจริงป่ะอ๋อหนูเจ็บแทนเนาะ
หนูจะร้องไห้ตรงที่แบบพี่สะสมฟันนี่แหละค่ะ
จะบ้าแล้ว พี่ล้อเล่น
หนูว่าล้อเล่น
ต่อจะร้องไห้แต่หน้า
จริงๆจริงๆยังไงนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเราเหรอคะหรือว่ายังไง
คะ ค่ะบ้างนิดหน่อย
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็เคยเหมือนกันค่ะที่เจอเหตุการณ์นี้แล้วก็เล่าให้พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์พี่แม็ก
อืม
พี่แม็กแคปเปล่าเซเว่น
อาคาเปล่าเซเว่นฟัง
ค่ะ
ก็เหมือนแบบเราก็แลกเปลี่ยนความ เขาเรียกอะไรประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ความ
ใช่
ค่ะ
ค่ะให้พี่ๆเขาฟังแล้วเหมือนเรื่องเนี้ยแบบอินสุดแล้ว
อืม
ใช
ก็มีความแบบฮึกเหิมของเราในความเป็นผู้
่
อืม
หญิงเข้าไปเกี่ยวเรื่องด้วยอะไรเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้ใช่
อ๋อก็เลยกลายออกมาเป็นเพลงนี้เขาใช้เวลาในการแต่งนานไหมคะ
จริงๆเพลงนี้ทำ
ไม่นานเร็วมาก
4 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะทำไม่กี่เดือนเองค่ะเพลงนี้
4เดือน อ๋อ
สั้นๆ
แต่เป็นช่วงเวลาต้องบอกเลยว่า1 ปีอะเรา เขาเรียกว่าไง
อยู่ด้วยกัน
คือช่วงเวลาจูนกันอะ
ทำการบ้านกับตัวเองมาเยอะ
อืม
อืม
แล้ว
อืม
ในระดับหนึ่งจน4 เดือนนี้พี่แม็กเขามาฟังเราปุ๊บเขาเก็ตเราภายในวันนั้นเลยอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เขาสามารถจับมาได้ว่าผู้หญิง3
อืม
คนนี้มีความคิดใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงนี้
ประมาณนี้ หนูประทับใจค่ะหนูปลื้มมาก
อืม
หนูหลงรักเพลงนี้แหละ
ใช่
เพลงนี้
ใช่หลาย
เห
มาก
หลายคนชอบ
รอ
หนูไม่รู้ว่าทุกคนคิดกับมันยังไงแต่เท่าที่หนูรู้สึกพวกหนูภูมิใจและกล้าบอกทุกคนว่าเพลงนี้คือวงของพวกหนูคือเพลงของพวกหนูแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกครั้งที่ร้องอินทุกครั้ง
ค่ะแล้วสำหรับแฟนคลับล่ะคะมี feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างชอบไหมคะ
น้ำตาจะไหลไหมคะ
ชอบนะคะเอ๊ะทำไมต้องซ่อนหลังป้าย
เอาไป ไม่ ไปบิดหน้าด้วย
หลบ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือใครมาหรือเปล่าคะหลบคนที่บ้านมาหรือเปล่าคะเอาป้ายมาบังกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ feedback จากแฟนๆกลับมาพูดคุยกับพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ชอบค่ะแล้วก็จะมีที่ที่ปลื้มอีกอันชอบที่แบบสาวประเภทสองส่วนใหญ่
อืม
อ่าใช่เขาจะชอบ
อ๋อเขาชอบกัน
ชอบมาก
เพลงนี้มาก
เหรอ
ในทวิตเตอร์ของพวกหนูเนี่ยจะเต็มไปด้วยแบบ
อืม
และ
พี่ๆเขา
อ
ใช่
มาแบบว่า
ืม
เลิศมากคุณน้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเวลาเราไปตามงานที่แบบเราไป
คือเราก็จะแบบว่า
เหรอ
โชว์กันเองอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอกว่าแบบพี่ชอบเพลงนี้มากถูกจริตพี่มากเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ถูกจริตพี่มากและ
ใช่
จนบางทีเราเริ่มรู้สึกว่าถ้าผู้ชายคนไหนเดินมาบอกว่าชอบวงเรา เอ๊ะ มีองค์หรือเปล่านะ
เอ๊ะ จะไม่แน่ใจแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ค่ะ
ทีนี้จากความสำเร็จตรงนี้มันจะสานต่อทำให้มีซิงเกิลที่2ออกมาเมื่อไหร่คะ
คือต้องแอบบอกเล็กๆว่าเพลงที่สองเรากำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็
กำลัง
อ๋อ
อาจจะ
ก็อาจจะ
รวมตัว
เร็วๆ
เร็วๆ
1
นี้
นี้
ปีซิงเกิลแรก4เดือนซิงเกิลที่2นี้จะนานแค่ไหนคะ
จริงๆเราก็แอบทำแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเรารอ feedback จากเพลง
ใช่เพลง
อ๋อ
นี้ด้วย และอยากให้เพลงนี้
นี้กำลัง
ค่ะ
ทำงานอีกนิดนึง
ทำงานอยากให้เพลงนี้แบบทำงานด้วยตัวของเพลงนี้เองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถึงจะมีเพลงต่อมาอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่แต่ว่าจะได้ยิน
ใช่
อืม
teaser บ้างตามช่องของ AF Channel จะมีเพลงที่
ค่ะ
2 เป็น teaser แล้วบ้างนะ
ใช่
ใช่ค่ะเมื่อ
คะ
อืม
กี้ก็ได้เห็นกัน
ที่เมื่อกี้เห็นเป็น teaser
ใช่
ค่ะ
เปิดตัวค่ะ
นั่นคือ teaser เพลงที่
นั่นคือเพลงที่สอง
อ๋อเป็น
สอง
teaser เพลงที่2อ่ะเดี๋ยวเปิด teaser เพลงที่2ออกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ teaser เพลงที่2จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมีออกมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพลงที่2เรายังจะสื่ออะไรเทปปี้
เพลงที่สองนี้ความหมายจะแตกต่างมาจากเพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนเลยค่ะอันนั้นเพลงที่สองเนี่ยจะความหมายสว่าง
ค่ะ ค่ะ
สดใส
สดใสในทางบวกจะพูดถึงความรักอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ก็เป็นเพลงฟังสบายแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งลายลาซิสต้าค่ะ
อ๋อลายลาซิต้าก็คือการร้องประสานเสียง
ก็คือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในซุ้มเสียงที่แตกต่างกันก็จะรวมกันเป็นหนึ่งอะไร
ใช่
ใช่
ใช
แบบนี้ซึ่งทำ
ถูกต้องค่ะ
่
ให้คนแยกไม่ออกเลยค่ะ
ใช่บางทีหนูก็เริ่ม
แยกไม่ออก
จริงๆแล้ว
รู้สึกว่าเราแยกไม่ออกแล้วนะ
อืม
ในความรู้สึกหนูกะใช่
คือเสียงจะคล้ายๆกันอืม
ในความรู้สึกหนูการแบบร้องประสานเสียงมันต้องเป็นหนึ่งอะค่ะมันต้อง
ค่ะ
ฟังไม่ออกว่าแบบ
อืม
ใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าใช่
ค่ะ
ต้องแบบ
ใช่
ดูแน่นอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังยังไงคะถามแต่ละคนเลยถามเทปปี้ก่อนละกันคาดหวังกับการมารวมตัวครั้งนี้ยังไงบ้าง
โอ้โห คาดหวังยังไงแทบคาดหวังว่าจะมีความสุขกับการร้องเพลงอะค่ะอืมมากขึ้นเพราะว่าส่วนตัวแล้วแท็บเป็นคนไม่ชอบร้องเพลงคนเดียว
อืม อ๋อคือชอบแบบกับเพื่อนๆจะได้ไม่เหงาอะไรแบบนี้
มากๆใช่แท็บร้องเพลงกับเพื่อนมาโดยตลอดร้องเพลงเป็นกลุ่มมาตลอดเวลาอยู่ที่มหาลัยก็ร้องเพลงแต่กับเพื่อนแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทันทีที่เขาบอกว่าจะมีโปรเจกต์ผู้หญิงแบบเป็นกลุ่มเนี่ยแท็บแบบหนูเอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ คว้าหมับเลยอะไรแบบนี้เออ
ให้แล้วพิงอยู่คนละรุ่นกับแท็บบี้พิงจะวันนั้นน่ะแท็บบี้เดินมาหาพิงแบบ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมีแววว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันแล้วเดินมาด้วยความแบบคือจริงจังมากจนเรา
อย่างจริงจัง
ตื่นเต้น
ตกใจคือเราไม่รู้มาก่อน
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าแบบมีการออดิชั่นแล้วเหรออะไรอย่าง
ค่ะ อ
ใช่แล้วแท็บแบบ
เงี้ย
ืม
เขาดูตื่นเต้นมากจนเราตกใจฮะโปรเจกต์อะไรหรออย่างเงี้ยใส่หน้าแท็บบี้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาดีใจจริง
เออ ค่ะ ค่ะอย่างพิงเองก็ดีใจเหมือนกัน
ๆของหนู
และคาดหวังยังไงฮะ
เอาจริงๆเลยนะคะหนูมีความสุขมากกับโปรเจกต์กับวงนี้หนูขอความคาดหวังของหนูไม่อยากให้มันเป็นแค่โปรเจกต์หนูอยากให้มันเป็นวงจริงๆ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เพราะหนูรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกัน3คนจนแบบ ทุกวันชีวิตประจำวันของเรามันหนีกันไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วเราก็รู้สึกมีความสุขที่ได้มาเจอกัน
ค่ะ แฟนของฉันก็เหมือนแฟนของเธอ
อย่างนั้นคงไม่ด
อืม
อะไรแบบนั้นีป่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้น <laughs> แต่
<laughs> คิดว่าเราอยู่กันด้วยกันจนแบบว่ารู้สึกคุ้นเคยกันแบบนี้ จะเป็นไรบ้างถ้าจะไปกินข้าวกับเธอ
ก็
ก็แชร์กัน
กับแฟนของเธอ
ก็แชร์ก็ได้อะนะ แต่เคลียร์กันหน่อย
เอาละ
นี่แหละคือจริตของลาซิส
เธอไม่ยอม
เนี่ยแหละลาซิสต้าก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ต้า
แต่หนู
อ๋อ
รู้สึกว่า หนูมีความสุขทุกครั้งเวลาร้องเพลงด้วยกัน
อืม
เวลาประสานเสียงด้วยกันหนูรู้สึกมีพลัง
ค่ะ
มันเหมือนเป็นกำลังใจในชีวิตของหนูอะค่ะ
อืม
วงเนี้ย
ค่ะ
หนูรักกับการร้องเพลง แล้วไม่อยากให้วงนี้มันต้องหายไปเพราะอะไรเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ส่วนน้องแอร์ล่ะคะ
หนูมองว่า <laughs> เป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนสมัยนี้ค่ะต้องบอกว่าวงการเพลงตอนนี้แบบเยอะมากจะมีวงนู้นวงนี้แบบเกิดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนแบบ
อืม อืม ศิลปินเยอะ ค่ะ อืม
ไม่ขออะไรมากแค่ลองเปิดใจและลองฟังเพลงนี้ดูเพราะว่า
อืม
คืออาจจะได้ยินคำพูดเนี้ยบ่อยมากตรงที่ว่าพวกเราตั้งใจทำกันจริงๆพวกเราตั้งใจทำกันจริงๆแต่จริงๆแล้วพวกเราตั้งใจมากจริงๆแบบไม่
ค่ะ อืม
ได้คำใช้คำแบบพร่ำเพรื่อค่ะ
ค่ะ
อยากเสริมน้องแอนอีกนิดนึงค่ะ
แบบ
เรื่องเปิดใจอยากให้ทุกคนลองฟังเราในฐานะของการเป็นลาซิสต้า
อืม ใช่
ค่ะ
ขอให้ทิ้งคำว่าเป็น AF เป็นอะไร
AF ใช่
อื
คือเราขอบอกว่าการทำงานครั้งนี้เราทำมาด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นค่ายเพลงเพลงหนึ่งเป็นศิลปินกลุ่มหนึ่งที่ต้องการทำเพลงและตั้งใจจะทำให้ทุกคน
ม ค่ะ อืม
ที่ต้องการแบบจะสื่อความสุข
อยากให้ทุกคนฟังดู
อืม
ให้ทุกคนได้รับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เรามีเจตนาเดียวกัน
ค่ะ
คือให้ทุกคนมีความสุขมีความเขาเรียกว่าไงอินไปกับเพลงเรา
อิ่ม อิ่มแล้วก็ซึมถึงเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะจะว่าไปแล้วนะคะวันนี้เราได้เห็นความตั้งใจของทั้ง3สาวเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มารวมตัวกันเป็นลาซิสต้านั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเร็วๆนี้จะมีการขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนจะเป็นมินิหรือคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไปร้องโชว์เพลงแบบนี้ในนามลาซิสต้ามีไหมคะ
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ ก็เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อไปเชียงใหม่
วันที่ 5-8 นี้ชาวเชียงใหม่เจอพวกเราได้เลย
ใช่
เราจะเข้าไปหาทุกคลื่นวิทยุและที่
ค่ะ
ใช่
สำคัญเนี่ย ในการออดิชั่น AF8
ใช่เราก็
ใช่
ค่ะ
ไปหาน้องๆด้วย
ไปให้คำแนะนำให้กำลังใจและที่สำคัญเราจะไปโชว์เล็กๆ
อืม
น้อย
ใช
อ่
ๆตอนืนี้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้เบาๆแล้วล่ะ
ม ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากทราบตารางงานอะไรแบบนี้นะคะมีเว็บไซต์ไหมคะหรือเข้าไปทาง
จริงๆค่ะ มีค่ะ
ค่ะ
Facebook ทางไหนดีที่จะติดต่อพวกเรา
ก็
ก็ www.facebook/lasistafans
ได้ อืม อ๋อแค่นี้เองนะคะก็
เติม S
ค่ะ
สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็ไป add ไปพูดคุยอะไรแบบนี้ก็ได้ไปเช็คตารางเช็คคิวได้เลยนะคะว่าทั้ง3สาวนี้จะไปร้องเพลงเพราะๆแบบนี้ที่ไหนแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็รอลุ้นกันด้วยนะคะสำหรับความตั้งใจนี้ที่จะทำซิงเกิลที่2ออกมาค่ะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะทั้ง3คนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ช่วงนี้เบรกพักโฆษณากันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาอยู่ต่อกับน้องอุค่ะ
เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บ ฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันผิดที่ฉันเอง